สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมนะครับ จากรถหมดสัญญาเช่านะครับผม วันนี้แซมมาแนะนำไทรทัน 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับ จะเป็นทั้งแบบขับ 2 กับแบบขับ 4 นะครับ คันที่แซมคัดมานี่คือเลขไมล์น้อยที่สุด แล้วนะครับ ที่มีอยู่ณตอนนี้นะครับผม เป็นรถปี 2021 ทั้งคู่นะครับ เครื่อง 2.4 เท่ากันนะครับ ตัว GT Premium ตัวท็อปสุดนะครับ คันที่กท 4532 คันนี้เป็น เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ เลขไมล์ 32,000 นะครับ ราคา 579,000 บาทนะครับ ส่วนคันนี้ 6323 เป็นออโต้ 4 wheel เลขไมล์ 59,000 นะครับ ราคา 659,000 บาทนะครับผม ทั้ง 2 คันนี้ปี 21 เกียร์ออโต้ทั้งคู่นะครับ เป็นรถล็อตเดียวกันนะครับผม นี่นะ ราคาเงินสดก็ราคานี้นะครับผมที่แซมแจ้งไปนะครับ ไม่มีบวก VAT ใดๆเพิ่มเติม แต่ก่อนที่จะไปดูรถแซมขออนุญาตชี้แจงก่อนเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นคลิปคือ ราคาที่แจ้งนี่คือจะไม่มีการ ปรับสภาพ ไม่มีการลอกสติกเกอร์นะครับ ก็คือล้างสี ล้างห้องเครื่องดูดฝุ่นอย่างเดียวนะครับ ราคาที่แซมแจ้งนี้นะเนี่ยอย่างสติกเกอร์นี่คือสติกเกอร์ อันนี้คือสีของตัวรถคือสีขาวมุกนะครับเนี่ย ลูกค้าต้องนำไปลอกเองนะครับ หรือถ้าไม่มีร้านแซมแนะนำให้ได้นะครับ นี่ตามนี้นะครับ นี่เนี่ยพวกนี้นะครับ อันนี้คือสติกเกอร์ทั้งนั้นเลยเนี่ยจะไม่มีการเคลมใดๆทั้งสิ้นนะครับ แจ้งก่อนนะคือขายตามนี้เลยนะครับ จะได้เข้าใจตรงกันไม่เข้าใจผิดกันนะครับ นี่ อันนี้ขับ 4 นะครับคันนี้ ส่วนตัวนี้ขับ 2 นะครับ ปีเดียวกันนะครับ เหมือนกัน แตกต่างแค่ขับ 2 กับขับ 4 แล้วก็ในเรื่องของพวกระบบความปลอดภัย ต่างๆ อาทิเช่น ขับ 4 เนี่ยจะได้ในส่วนของ เซ็นเซอร์หน้าหลัง 4 จุดเลยอ่ะ8จุดโทษทีครับ 8 จุดนะครับ แต่ถ้าเป็นขับ 2 เนี่ยจะได้แค่ 2 จุดด้านท้ายนะครับผมนี่ ส่วนกล้องรอบคันมีให้เหมือนกันนะครับผม นี่มาดูขับ 2 ก่อน แรงม้าเท่ากันนะครับ 181 แรงม้าเท่ากันนะครับ รถสวยเหมือนกันทั้งคู่นะครับนี่ฝาเดิมๆเหมือนกันเลยนะครับ ให้ดูเครื่องยนต์ก่อน Common Rail DID นะครับนี่นะเนี่ยสวยเหมือนกันนะครับ ดูฝาเฝอสวยเหมือนกัน คานไม่เงานะครับนี่นะ นี่นะครับ เนี่ย รถไม่จมน้ำครับหัวน็อตไม่มีสนิมนะครับผมถ้าเป็นจมน้ำมาสนิมขึ้นมาแล้วนะครับดูซอกเซิร์กสวยนะครับนี่ น็อตสวยงามนะครับ ดู นะไฟหน้า LED นะครับ Full HD นะครับไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกนะครับผม ส่วนกล้องหน้าก็จะซ่อนอยู่ข้างใต้ ป้ายทะเบียนนะครับผมเห็นไหม เนี่ยเซ็นเซอร์หน้าไม่มีนะครับแต่ถ้าเป็นขับ 4 มีเซ็นเซอร์หน้า 4 จุดเนี่ยจะฝังอยู่ที่ กันชนหน้าแล้วก็กระจังหน้าเห็นไหมเนี่ยแตกต่างกันละนะครับผมมา เดี๋ยวดูขับ 2 ก่อนละกันนะครับ ดู นี่นะครับ เนี่ยก็มีเนี่ยพวกรอยหินนงหินดีก็คือเราล้างขัดเคลือบตามนี้เลยนะครับแต่ตรงนี้เดี๋ยวแซมหาสีมาแต้มให้นะ ถ้าเกิดสนใจนะครับ เนี่ยมันคือสติกเกอร์หมดเลยนะครับเนี่ยสติกเกอร์เราลอกก็จะเป็นสีขาวมุกแบบนี้นะครับ ดูภายในก่อน ส่วนต่างภายในนะครับก็คือถ้าเป็นตัวขับ 4 ได้เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับผม แล้วก็จะเพิ่มเติมคือได้ Paddle Shift ด้วยที่ พวงมาลัยนะครับผมที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับรวมไปถึง กระจก ตัวขับ 4 จะเป็นแบบตัดแสงนะครับผมรวมถึงพวกระบบ เตือนจุดบอด เตือนกันชนด้านหน้านะครับแล้วก็ระบบควบคุมรถอยู่ให้เลนเนี่ยขับ 4 จะมีให้เต็มระบบเลยนะครับตัวนี้จะเป็นขับ 2 นะ เนี่ยเลขไมล์น้อยที่สุดแล้วนะครับที่มี 32,982 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะสำหรับคันนี้นะ นี่ เช็คระยะครั้งต่อไปก็ อยู่ที่ 39,000นี่นะครับเห็นไหมฮะนี่ 39,000นะวันที่ 22 เดือน 2 นะปี 68 ก็วิ่งได้อีกประมาณ 7,000 กิโลนะครับผมเข้าศูนย์ตามระยะแน่นอนนะครับผม พวงมาลัยก็เป็น multifunction เหมือนกันนะครับผมพวงมาลัยนะ เป็น multi เหมือนกัน หน้าจอเป็นระบบสัมผัสนะครับมาพร้อมกับในส่วนของ กล้องมองหลังด้วยนะครับผม แต่จะเป็นกล้อง 360 องศาเหมือนกันนะครับผมแจ้งก่อนนะครับ แอร์ก็เป็นแบบอัตโนมัตินะครับ นี่นะ แต่ตัวนี้ไม่แยกซ้ายขวานะ ขับ 4 จะแยกซ้ายขวานะครับผม นี่นะนี่ก็เป็นเสียบ เชื่อมต่อ Android Auto ได้ด้วยนะนี่ช่องเสียบในส่วนของ กล้องบันทึกหน้านะครับ นี่นะเกียร์ออโต้เป็นแบบขั้นบันไดนะครับผม แล้วก็สามารถทำเป็นเล่นเป็นเกียร์ธรรมดาได้นะครับแล้วก็ผลักเข้าหาตัวแบบนี้นี่แล้วก็เนี่ยครับบวก 1บวก2บวก3ตามนี้นะครับ เราเลื่อนได้นะครับผมแต่ถ้าเป็นขับ 4 มันจะมี paddle shift เนี่ยครับอยู่ที่พวงมาลัยซ้ายขวาด้านนี้นะครับผม นี่นะ นี่เกะ ที่วางที่เท้าแขนนะครับผม กุญแจก็มีให้ 2 ดอกครบๆนะครับผม นี่รถปี 2021 หรือ 21 นะครับนั่ง 2 ตอนท้ายแบบมีหลังคานะ 181 แรงม้านะครับผม 2,400 ซีซี ลำดับที่ 1 อาคเนย์เหมือนเดิมนะครับผมนี่นะ มี cruise control ให้เหมือนกันนะครับผมเนี่ยเป็นเบาะ ไม่ได้เบาะไฟฟ้าเป็นเบาะหนังอย่างเดียวนะครับซอกสวยเหมือนกันนี่เห็นไหมซอกเซิร์กสวยนะครับผม แก้มสวยนะครับ นะ มาต่อที่ แถว คนนั่งบ้างนะครับผม มีช่องเสียบ USB C อยู่USB 2 ตำแหน่งเหมือนกันนะครับผมที่เท้าคงที่เท้าแขนก็ มีวางแก้ว 2 จุดนะครับผม นะ อึ๊บมา ช่วงล่างสะอาดครับผมแต่ยังไม่ได้ล้างเนาะเลอะแค่โคลนเฉยๆดูยางก่อนยางปี ยางติดรถนะครับปี 21 นะครับสัปดาห์ที่ 26 นะของ Bridgestone นะครับผมนี่นะ ด้านท้าย นี่ครับถ้าเป็นขับ 2 เซ็นเซอร์ด้านหลังมีเพียง 2 จุดนะครับเนี่ย2จุดนะครับซ้ายขวาแค่นั้นเองนะครับแล้วก็กล้องจากโรงงานนะครับ มาเปิดดูท้ายก่อน นี่นะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะ ไม่มีแอร์นะครับมีแต่เป็นไฟแต่ไม่แน่ใจว่าไฟใช้ได้หรือเปล่านะลองดูซิ น่าจะได้ไหมได้อยู่นะ ไฟใช้ได้อยู่ นี่ ใช้ได้อยู่ นะครับ ดูช่วงล่างก่อน โอ้โหเลี่ยมเลยดำปืดเลยนะครับไม่หนิมเลย แหนบเอยเพาเอยสวยนะครับ นี่ดูถ้อยเสียขาวจั๊วะนะครับ นี่นะฮะนี่สวยงามเนี่ย คัสซีสวยมากนะครับผม นี่สวยนะ รถเดิมๆนะครับ ถ้าเป็นตัวขับ2นะครับถุงลมนิรภัยจะได้แค่2ลูกนะครับผมมีแค่คู่หน้านะมีแค่คู่หน้านะครับผมแต่ถ้าเป็นขับ4ได้7ลูกเดี๋ยวพาไปดูกัน นะเก๊ก็1ตำแหน่งปกติมาตรฐานนะครับ สวยเหมือนกันนะ โอเคนี่คือตัวขับ2นะครับ ราคา 679,000 บาทนะครับนี่พอลอกสติกเกอร์เห็นไหม ลอกเราต้องขัดด้วยนะต้องขัดก่อนนะครับผมมาดูขับ4บ้างคันนี้ขับ4ครับเลขไมล์ 59,000 นะครับราคา 659,000 บาทนะ181แรงม้าเช่นกัน นะครับฝาสวยๆเครื่องนิ่งๆเหมือนกันนะครับ นี่ดูฝาสวยเม็ดอาร์คอยู่ครบๆเลย ฝาไม่เงาคานไม่เงานะครับ เย็นย้ำมาทุกคลิปต้องไม่เงานะครับในส่วนของโครงสร้างด้านในนะครับ นี่นะสวยงาม นี่นะสวย น็อตสวยเช่นกันนะครับ มา ขออนุญาตปิดก่อน นี่นะ อันนี้คือตัวขับ4มาดูข้อแตกต่างก่อนเลยก็คือเซ็นเซอร์ด้านหน้า4จุด ยางคันนี้ก็เป็นยางปี เท่าไหร่เอ่ย โอ้คันนี้เปลี่ยนยางมาแล้วนะยางปี 2024 สัปดาห์ที่ 16 คันนี้ได้ยางใหม่นะ ยางกู๊ดเยียร์คันนี้ได้ยางใหม่ด้วยนะ ได้ยางใหม่ด้วยนะ มา นี่นะครับที่แซมบอกขับ 4 จะได้ตัว เบาะไฟฟ้าเฉพาะฝั่งคนขับนะครับผมแล้วก็ได้ตัวนี่ Paddle Shift ด้วยหรือว่าเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยที่แซมบอกนะครับผม ได้ตัวนี้ด้วยนะครับเวลาเราบรรทุกของหนักเนี่ย ไฟหน้ามันจะเชิดแล้วก็ปรับระดับสูงต่ำได้เลยนะ นี่นะ แล้วก็ที่แซมบอกในส่วนของตัว แอร์ เนี่ยแอร์เขาจะเป็นแบบ แยกความเย็นซ้ายขวาแล้วเห็นไหม แยกเหมือนกันเลยแยกความเย็นซ้ายขวาเลยนะ เราก็จะมีเตือนในเรื่องของตัวเนี่ยครับอะไรเนี่ยครับ เตือนจุดบอดหรือเปล่าแล้วก็ เปิดปิด กันชนด้านหน้าได้นะครับผมรวมไปถึงตัวอะไร ล็อกอะไรต่างๆเนี่ยครับจะได้เพิ่มเข้ามานะ ส่วนนี้เป็นระบบ ขับเคลื่อน2ล้อหรือว่า4ล้อเราก็ปรับเปลี่ยนได้ตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะ เลขไมล์นะครับเข้าศูนย์ครั้งต่อไปที่เลขไมล์ 60,000 นะครับก็วิ่งได้อีก 1,000 โลเนาะ ที่ 60,000 กิโลเมตรนะครับผมคันนี้มันเลขไมล์ 59,000 ละนะครับ 60,000 นะ นี่ กุญแจก็มีให้2ดอกเหมือนกันนะครับผมเนี่ย นะครับแล้วก็ กระจก เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติเลยนะครับนี่นะตัดแสงอัตโนมัตินะรวมไปถึงมันจะมีพวกเรดาร์จับความปลอดภัยต่างๆอยู่ด้านเนี้ยเดี๋ยวพาไปดูด้านนอกนะ นี่อันนี้จะเป็นขับ4นะ ปีก่อน ปี 21 ครับจดแบบมีหลังคาเช่นกันครับ181แรงม้า 2,400 ซีซีนะครับผม นี่นะครับ เจ๋งเลยขับ4นะครับ ต่างกันประมาณ 80,000 นะครับผม สวยเหมือนกันนะนี่แล้วก็แอร์แบ็กที่แซมบอกนะครับมี7ลูกนะครับผม7ลูกก็คือมีคู่หน้า2ลูกนะครับ มีข้างเบาะเนี่ย2ลูกเป็น4ละ แล้วก็มีเสา ที่เสา อีก2ลูกเป็น6ลูกแล้วก็ลูกที่7ที่หัวเข่าคนขับโดยทั้งหมดเป็น7ลูกนะครับนี่เขามีให้นะดูซอกก่อนลืมให้ดูเลยนะสวยงามนะ เนี่ยเห็นไหมสวยงามนะครับผม แล้วก็เรดาร์ โอ้ มันเลอะฝุ่นหน่อยอาจจะมองไม่เห็นเนาะ นี่เรดาร์เห็นไหมเนี่ยจับพวกในส่วนของ ควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบช่วยเบรกหรือว่ารวมไปถึง Blind Spot Mode ที่มีให้นี่ให้ดู นี่คือ Blind Spot Mode เนี่ยไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่าเนาะ นี่นะครับเวลาเรา จะแซงขวาหรือแซงซ้ายเนี่ยรถอยู่ในมุมอับ มันก็จะมีสัญญาณเตือนเป็นไฟสีส้มๆนะครับ รวมถึงขับ4จะได้ แอร์ผู้โดยสารด้านหลังด้วย นะครับเปิด นี่ ก็เร่งเอานี่นะมีไฟ นี่ขับ4จะได้เพิ่มเติมเข้ามานะนี่นะ ตามนี้นะครับผม ช่องเสียบตัว USB มีให้เหมือนกันนะครับผม คัสซีสวยเหมือนกันเห็นไหมสวยเลยนี่ เนี่ย นิ่งเหมือนกันนะครับ ส่วนด้านท้ายขับ4ได้เซ็นเซอร์4จุดนะครับนี่ ซ้าย2แล้วก็ขวา2รวมไปถึง กล้องได้เช่นกันนะครับมา เนี่ยให้ดู เนี่ยเหมือนกัน มีไฟไหม มีให้เหมือนกันนะให้ดู ชัดๆนี่นะ สวยงามสวยงามนะครับ เนี่ย สวยเหมือนกันเลยนี่นะน็อตดู น็อตฝาท้ายสวยงามมากนะครับผม ปิดก่อน นี่นะ สวยงามเลย นี่ นะ นี่แต่ฝั่งคนขับไม่ใช่เป็นไฟฟ้านะครับเป็นแมนนวลเหมือนกับขับ2นะครับผม ผ้าหลังคาก็สีเดียวกันนะครับผม ซอกก่อน สวยงาม สวยงามเหมือนกันนะครับผม นี่ครับเลือกเลยครับใครสนใจขับ 4 ก็จัดคันนี้ไปครับ 6323 ราคา 659,000 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดใครบอกว่าขับ 2 ก็พอละไม่ได้เข้าทริปหรือว่าไปทริปบ่อยๆขับ 2 ก็เพียงพอแล้วก็แนะนำเป็นคันนี้นะครับ 4532 เลขไมล์ 32,000 ราคา 579,000 บาทนะครับผม ย้ำท้ายคลิปอีกครั้งนะครับราคาที่แซมแจ้งไป ไม่มีการ ปรับสภาพนะครับไม่มีการลอกสติกเกอร์ไม่ ลอกสติกเกอร์นะครับแล้วก็ไม่ปรับสภาพแต่ว่าจะมี ล้างสีดูดฝุ่นให้นะครับ ล้างห้องเครื่องให้นะครับตามนี้นะครับผมจะได้เข้าใจตรงกันนะครับผม ใครสนใจก็ลองทักหรือโทรมาหาแซมได้นะครับที่เบอร์ 086 354 3692 นะครับผม 086 354 3692 นะครับ สำหรับคลิปนี้แซมก็ฝากเจ้า Mitsubishi Triton 2 คันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตไปแล้วนะครับทุกๆคนไปแล้วนะ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ